สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 บริหารงานโดยนายมติชนมูลสูตร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 3 ท่าน ได้แก่ นายบุญส่งขันทอง นายพัชระงามชัด นางธิติพรเขมกรรม มีบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษารวม 77 คน มีโรงเรียนในสังกัด 154 โรงกับ 2 สาขา รับผิดชอบเขตพื้นที่บริการจำนวน 6 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองหนองคาย จำนวน 53 โรงเรียน อำเภอท่าบ่อ จำนวน 34 โรงเรียน อำเภอศรีเชียงใหม่ จำนวน 21 โรงเรียน อำเภอสังคม จำนวน 20 โรงเรียน 1 สาขา อำเภอโพตาก จำนวน 9 โรงเรียน 1 สาขา และอำเภอสะไคจำนวน 17 โรงเรียน รวม 154 โรงเรียน 2 สาขา จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา สายผู้บริหาร ผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวน 125 คน รองผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวน 13 คน สายครูผู้สอน จำนวน 1,132 คน จำนวนนักเรียน ระดับก่อนประถมศึกษา จำนวน 4,107 คน ระดับประถมศึกษา จำนวน 14,466 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 1,712 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 109 คน ภายใต้วิสัยทัศน์ ส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานให้มีคุณภาพ โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา บุคลากรในสังกัดได้รับการพัฒนาเป็นมืออาชีพ สู่สังคมอนาคตอย่างยั่งยืน ได้ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน บริหารและจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยนำนโยบายยุทธศาสตร์ จุดเน้นของชาติ กระทรวงศึกษาธิการ สพฐ และมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลงสู่การปฏิบัติ ขับเคลื่อนโดยใช้รูปแบบพัฒนาคุณภาพการศึกษา 5A&P Model สู่คุณภาพ 5Q โดยเริ่มจากการวิเคราะห์ข้อมูล ทุกคนทุกภาคส่วนร่วมกันตระหนักรับรู้ สู่การปฏิบัติในทิศทางเดียวกัน หลังจากนั้นร่วมกันสรุปผล ซึ่งผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดร่วมรับผิดชอบผลที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ทุกกระบวนการอยู่ภายใต้การมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน ส่งผลให้เกิดคุณภาพ 5 มิติ ได้แก่ สำนักงานคุณภาพ โรงเรียนคุณภาพ ผู้บริหารครูและบุคลากรคุณภาพ ห้องเรียนคุณภาพ นักเรียนคุณภาพ ผลความสำเร็จจากการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน ITA ออนไลน์ ปีงบประมาณ 2565 ได้ลำดับที่ 23 ของประเทศ คะแนนรวม 99.38 ระดับ AA ได้รับโล่รางวัลสำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่มีผลการประเมินการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานตามตัวชี้วัด แผนปฏิบัติราชการของสพฐ.ประจำปีงบประมาณ 2564 เป็นองค์กรคุณธรรม ระดับส่งเสริมคุณธรรม กิจกรรมเครือข่ายขยายผลเขตคุณธรรม ภายใต้โครงการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณธรรม องค์กรคุณธรรมต้นแบบ ประจำปีงบประมาณ 2565 ผลการประเมินองค์กรประจำปีงบประมาณ 2565 อยู่ในระดับคุณธรรมต้นแบบ ความสำเร็จจากการดำเนินงานของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านพานพร้าว ได้รับรางวัลระดับคุณภาพดีมาก ระดับประเทศ กิจกรรมบริษัทสร้างการดีสู่วิถีพอเพียง บริษัทสร้างการดี 4.0 โรงเรียนดงเว้นดงเจริญวิทยา ได้รับรางวัลดีระดับประเทศ โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ 17 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 13 ผ่านการคัดเลือกจำนวน 3 โรงเรียน และโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 3 ดาว จำนวน 12 โรงเรียน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม วัดธาตุโมเดล ประจำปี 2565 รูปแบบการเรียนรวมแบบมีส่วนร่วม โดยใช้ตำบลเป็นฐาน ของโรงเรียนเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา วัดธาตุโมเดล ผลความสำเร็จจากการดำเนินงานของนักเรียน รางวัลผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ 17 ปีการศึกษา 2565 รางวัลดีระดับประเทศ รางวัลผู้เป็นแบบอย่างที่ดีด้านวัฒนธรรม วัฒนธรรมวินิต รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดบรรยายธรรมระดับภาคสงฆ์ที่ 8 และได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นประจำปี 2565 รางวัลเด็กดีของแผ่นดิน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2565 ในภาพรวมเขตพื้นที่การศึกษา มีคะแนนเฉลี่ยโดยรวมเพิ่มขึ้น ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 คะแนนเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศและมีพัฒนาการทุกด้าน ผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2565 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้านและมีพัฒนาการ ผลความสำเร็จจากการดำเนินงานของครู รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 10 รางวัลครูผู้สอนดีเด่น ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต รางวัลครูดีของแผ่นดิน ผลความสำเร็จการดำเนินงานของผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษา รางวัลพระพฤหัสบดี ประเภทบุคคล กลุ่มผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษา กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice โรงเรียนสุจริต ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา และผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนสุจริต ประเภทศึกษานิเทศ รางวัลผลงานระดับคุณภาพดีมาก เครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี รางวัลชนะเลิศวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการปลูกฝังคุณธรรม ศีลธรรมในโรงเรียนวิถีพุทธ ระดับภาคสูงที่ 8 ประจำปี 2565 ประเภทศึกษานิเทศ และพวกเรายังมีความมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนภารกิจไปสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา สร้างคุณภาพชีวิตของเด็กไทยให้เป็นพลเมืองดีของชาติต่อไป